สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราไก่ทองนะคะ วันนี้เราก็จะมาติดตามผลของไข่ชุดที่เรานำมาจากนครนายกนะคะ สั่งมาชุดนี้เนี่ยก็คือจะมีไก่หลากหลายชนิดมากๆเลย มีทั้งไก่ซิลกี้ ไก่ดำอินโด ไก่ดำภูพานนะคะ มีไก่ Rhode Island Red ด้วย แล้วก็จะมีไก่ White Leghorn ด้วยค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ผ่านไปตั้ง 23 วันแล้วนะคะ จากที่หน้าจอบอกเนี่ย 23 วันแล้ว ไข่ยังเหลือเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ก็คืออาจจะมีรอยที่ฟักออกไปบ้างแล้วนะคะ ชุดนี้ออกมาแค่ 7 ตัวเท่านั้นเองนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องเชื้อดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเชื้อหรือเปล่า หรือเชื้อตายหรือเปล่า หรือว่าไม่มีเชื้อทำไมถึงฟักไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดไฟแล้วก็ลองส่องเชื้อดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เวลาเราส่องเชื้อนะคะ เราก็ปิดไฟให้มืดสนิทแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใช้ไฟฉายส่องเชื้อที่เรามีให้เนี่ยแหละค่ะ มาส่องเชื้อดูกันอย่างฟองนี้ก็คือฟักออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น White Leghorn ยังไม่ได้เก็บไข่ออกนะคะ โอเค เรามาส่องเชื้อดูกันนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ใสแจ๋วขนาดนี้นะคะ ไม่มีเส้นเลือด ไม่มีสีทึบของตัวอ่อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แบบนี้ก็คือไข่ไม่มีเชื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะส่องไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ มันจะมีอีกวิดีโอหนึ่งที่ทางเราจะถ่ายไว้ให้ดูนะคะ อันนั้นอาจจะมีเชื้อแทบทุกฟองเลย ลองดูวิดีโอนี้เปรียบเทียบกับวิดีโอนั้นดูก็ได้ค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะคะว่ามีเชื้อไม่มีเชื้อมันต่างกันยังไง โอเค ความชื้นตกไม่เป็นไรค่ะ กดปุ่มไหนก็ได้นะคะ ให้ความชื้นเงียบไปก่อนในระหว่างที่เราทำงานนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ เช็คทุกฟองเลยนะคะ เผื่อว่าฟองไหนที่อาจจะยังมีลุ้นอยู่นะคะ เราจะได้ไม่ต้องโยนทิ้งนะคะ เช็คได้เลยค่ะ เช็คไปทุกฟองเลยเนี่ย ซิลกี้ก็ไม่มีนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นมองไม่ค่อยเห็น เป็นไก่ซิลกี้เหมือนกัน ไม่มีเชื้อนะคะ ได้มา2ฟองไม่มีเชื้อทั้งคู่เลย เช็คทุกฟองเลยค่ะ เช็คให้ครบถ้วนเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือชุดนี้ก็จัดว่าเป็นความผิดพลาดของไข่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่า เครื่องดีแค่ไหน ไข่ไม่มีเชื้อก็ฟักไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กำจัดไข่ได้เลย โอเค อันนี้มองไม่ค่อยเห็นจริงๆ อันเนี้ย ฟองเนี้ยมีเชื้อนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเวลาเราส่องอะ นี่ค่ะ เขาจะค่อนข้างสีทึบเลย อันเนี้ยจริงๆมีเชื้อนะคะ เทียบกับฟองนี้นะ ฟองนี้ที่ส่องไม่มีเชื้อนะคะ ฟองนี้มีเชื้อ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง อาจจะฟักต่ออีกสักวัน2วันแล้วส่องเชื้อ เดี๋ยวมาส่องชัดๆกันอีกทีก็ได้ค่ะ ว่ายังเคลื่อนไหวอยู่บ้างหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนได้ จำไว้ก่อนว่าฟองไหนนะคะ ครบหรือยังเอ่ย น่าจะครบทุกฟองแล้ว เนี่ย อย่างฟองเนี้ยทึบๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาตั้งใจส่องกันอีกทีหนึ่งว่าเชื้อเขายังอยู่หรือเปล่านะคะ แยกไว้ก่อนเมื่อกี้ฟองไหน โอเค นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอแยกกันอีกทีนึงนะคะ ว่า2ฟองที่เราแยกไว้เนี่ยเชื้อยังอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ฟองอื่นๆเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องเก็บแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาฟักเลยค่ะ เพราะว่าถ้าฟักต่อไปยังไงเนี่ย เขาก็ไม่มีเชื้อก็ฟักไม่ออกอยู่ดีนะคะเผลอๆเนี่ยเดี๋ยวไข่เสียขึ้นมาระเบิดใส่ตู้อีกทำให้ตู้เลอะเทอะติดเชื้อนะคะกำจัดได้เลยค่ะ จะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ จริงๆก็ผ่านมาหลายวันแล้วไม่แน่ใจว่ายังทานได้อยู่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวก็คงไม่ได้ทานนะคะ ก็สามารถกำจัดได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะทำความสะอาดเครื่องยังไงค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเก็บฟองอื่นออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องสองฟองนี้ให้มั่นใจกันอีกทีนึงนะคะ จริงๆฟองนี้เนี่ยเป็นไก่ดำอินโดค่ะ ซึ่ง ตัวเขาฟักออกมา 3 ตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฟองนี้เราฟักออกมาหลายวันแล้วด้วย เชื่อว่าฟองนี้มันเวลามันเกินไปมากแล้ว น่าจะไม่อยู่แล้วนะคะ น้องน่าจะเป็นเชื้อตายไปแล้วค่ะ สังเกตที่สีเนี่ยก็คือถ้ายังมีเชื้ออยู่ ถึงจะมีสีดำๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีสีส้มแดงที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เส้นเลือดจะชัดกว่านี้ แต่อันนี้จะออกแนวซีดไปแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าเชื้อตายไปแล้วนะคะ ฟองนี้จริงๆยังแอบลุ้นได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะฟองใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเจริญเติบโตนานนิดนึง ฟองนี้จะเป็นฟองที่ใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะเลยยังไม่กล้ากำจัดทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปฝากอีกเครื่องนึงฝากไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเรามาดูผลกันอีกทีนึงค่ะ โอเค เราเปิดไฟกันแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บไข่ออกเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาทำให้ดูกันว่าการทำความสะอาดพวกเศษต่างๆนะคะ คราบสกปรกต่างๆที่ติดอยู่บนเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นมาจากตอนเขาฟักอาจจะมีไข่ขาวลงมาติดหรือว่าเศษเปลือกไข่เล็กๆพวกนี้นะคะ เราจะทำความสะอาดเขายังไงก่อนที่จะพร้อมฟักในครั้งต่อๆไป แล้วเราจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูกันนะคะ วันนี้เครื่องฟักไข่ตราไก่ทองก็ลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้อตู้ฟักไข่ทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางค่ะ 065-953-4256 www.ตู้ฟักไข่.com หรือจะเป็นเพจ Facebook เครื่องฟักไข่อัตโนมัติ ตู้ฟักไข่พารวยตราไก่ทองก็ได้ค่ะ ทางร้านยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ